ตามความเชื่อของคนโบราณแล้ว พญานาคเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธมานานนม โดยที่เราสามารถสังเกตได้จากวัดวาอารามต่างๆ ที่ประดับตกแต่งไปด้วยรูปปั้นพญานาค เพราะเชื่อกันว่าพญานาคเป็นผู้ช่วยทำนุบำรุงพระศาสนา และเป็นผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในศีลในธรรม ตามคำเล่าขานสืบต่อกันมา พญานาคเข้ามาวงด้วยคดเจ็ดรอบ พร้อมกับแพพังพาน ปกพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะป้องกันฝนตกและลมมิให้ถูกพระวรกาย หลังจากที่ฝนหายแล้ว คลายขนดออก แปลงเพศเป็นมานพมายืนเฝ้าที่เบื้องพระพักตร์ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า เป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ สามารถดลบันดาลทุกสิ่งได้อย่างใจหมาย แล้ววันนี้เราจะมาเปิดเผยดวงชะตาตามราศีให้ทราบกันว่าผู้ที่เกิดราศีต่อไปนี้จะมีพญานาคคุ้มครองอยู่ ช่วยดลบันดาลและนำพาให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง โบราณท่านว่าสี่ราศีต่อไปนี้ อดีตชาติอาจจะเป็นลูกหลานพญานาค จะมีเซนส์และลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ถ้าคุณอยู่ในสี่ราศีต่อไปนี้ อดีตชาติอาจจะเป็นลูกหลานพญานาคหรือเกี่ยวพันถึงพญานาค เพราะฉะนั้นการเสริมดวงชะตา แนะนำให้ไปไหว้ถ้ำนาคา หรือวัตถุมงคลรูปพญานาค มาพกติดตัวไว้ มาบูชาไว้ จะทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้น ต้องบอกว่าสี่ราศีที่จะบอกนี้เป็นราศีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพญานาค พญานาคเป็นเทพที่อยู่ในน้ำ สังเกตว่าอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขง ฉะนั้นสิ่งที่พญานาคคุ้มครอง คือหนึ่ง ชาวราศีกรกฎ สอง ชาวราศีพิจิก สาม ชาวราศีมังกร และ สี่ ชาวราศีมีน ซึ่งท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ราศีพิจิก และราศีมีน สามราศีนี้จะเป็นราศีที่เกิดในธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นพญานาคจะคุ้มครองคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำส่วนราศีมังกรที่ชัดเจนเลย พญานาคเป็นมังกรชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นสี่ราศีนี้จะเป็นสี่ราศีที่พญานาคคุ้มครอง ถ้าสังเกตท่านเอง ตอนแรกจะไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับพญานาค เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ แต่ในระยะหลังมันเป็นเหมือนมีเหตุให้ต้องเชื่อ ถ้าคุณมีโอกาสไปถ้ำนาคา คุณขอพรจะสำเร็จ จะเจอปาฏิหาริย์แปลกๆ หรือคุณอาจจะฝันถึงพญานาคบ่อยๆคุณเองเป็นคนชอบปฏิบัติธรรมชอบทำบุญ และช่วงนี้สังเกตดูว่าจะมีเหตุการณ์ชักชวนให้ไปหาพญานาค รวมถึงมีคนให้รูปให้วัตถุมงคลพญานาคมาด้วย และที่สำคัญบ้านคุณบางทีเหมือนงูคอยผ่านมาบ่อย เพราะคุณเองนั้นแต่เดิมมีเชื้อสายพญานาค นี่คือสี่ราศีที่จะมีพญานาคคุ้มครอง และจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่น จับโกหกคนเก่ง เป็นคนที่เวลาใครโกหกอะไรคุณ คุณจะมองเห็น คุณจะรู้ก่อน สี่ราศีที่พูดมานี้ คือราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมังกร และราศีมีน โดยนอกจากราศีที่เราได้บอกไปข้างต้นนี้แล้ว อาจจะมีท่านที่เกิดในราศีอื่น ก็อาจจะเป็นลูกหลานพญานาค หรือว่ามีสายยานกับพญานาคที่ติดตัวมา หรือว่าอาจจะมีซิกเซนส์ มีความเชื่อในเรื่องที่ตนเองเป็นลูกหลานพญานาคก็เป็นได้ ผู้ที่เชื่อว่าเกิดมาจากสายพญานาค จะเกิดมาพร้อมกับจิตสัมผัสพิเศษ หรือที่เรียกกันว่าซิกเซนส์ และมีความเชื่อในเรื่องที่ตนเองเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิด จะมีประสบการณ์คล้ายคลึงกันตั้งแต่ในวัยเด็ก และยังมีลักษณะเด่นๆ ที่จะได้กล่าวต่อไปนี้ นอกจากสี่ราศีที่เราได้บอกไปแล้ว หนึ่ง มักฝันเห็นพญานาคบ่อยๆ ลักษณะของพญานาคในความฝันจะเหมือนพญานาคตามบันไดโบสถ์ บางครั้งมีงอน บางครั้งไม่มีงอน สอง ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีงูมาปรากฏกายให้เห็นบ่อยๆ และงูจะไม่เข้ามาทำร้าย มาแนวคุ้มครองเสียมากกว่า สาม หากไปวัดที่มีรูปปั้นของพญานาคจะรู้สึกรักใคร่และอบอุ่นใจเป็นที่สุด สี่ หากได้พบกับรูปปั้นพญานาคตามศาลหรือตามสถานที่ต่างๆ บางครั้งจะเกิดความรู้สึกขนลุกขนชันแบบไม่มีสาเหตุ ห้า มักจะได้ธาตุกายสิทธิ์ที่เกี่ยวกับพญานาคราช มณีนาคราช หรือเป็นสมบัติที่พญานาครัก มณีนาคราช หรือแก้วนาคราช ถือว่าเป็นสมบัติประจำตัวของเทวดา เป็นเครื่องประดับที่เสริมบารมี จะได้รูปปั้นพญานาคมาครอบครอง มักจะชอบแหวน หรือกำไลพญานาค รวมถึงไม้เท้าหัวพญานาค มักจะมีเทพ หรือพญานาคตามคุ้มครองอยู่เสมอๆ หก หากได้เจริญพระกรรมฐานจนได้ญาณ ก็จะรับรู้ได้ถึงภพภูมิของตนเอง เจ็ด มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับพระพุทธศาสนา ชอบทำบุญ ชอบการสร้างบารมี แปด เป็นคนที่สนใจหนังสือ สนใจเรื่องราวต่างๆของพญานาค สนใจภาพหรือรูปของพญานาคมากเป็นพิเศษ เก้า ไม่จำเป็นต้องชอบน้ำอย่างเดียว เพราะพญานาคไม่ได้มีแต่ในน้ำ อยู่ทั้งบนภูเขาในถ้ำ แต่เป็นคนที่ชอบสถานที่เย็นๆ เวลาได้สัมผัสน้ำหรือต้นไม้ใบหญ้าจะรู้สึกสดชื่น มีพลัง ผ่อนคลาย เนื่องจากได้ธาตุน้ำมาเติมเต็มให้ชีวิตมีพลัง สิบ มักจะมีงูมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆ หรือเกิดในบ้านที่มีงู และบ้านหลังนั้นค่อนข้างเย็น สำหรับลักษณะที่โดดเด่นของผู้ที่มีสายยานองค์พญานาคที่พึงสังเกตได้ด้วยตนเอง มีดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้ที่มั่นคงในพระรัตนตรัย รักเคารพในพระพุทธศาสนา ชอบปฏิบัติธรรม ชอบในเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพญานาค สอง มีความสนใจใคร่รู้ในเรื่องของพญานาค พบพญานาค เมืองบาดาล รวมถึงทิพยอำนาจ เรื่องของอำนาจจิต เรื่องของกสิณ รวมถึงฤทธิ์เป็นพิเศษ สาม มักมีมิติต่างๆเกี่ยวกับพญานาค ฝันได้มณีรัตนา หรือฝันว่ามีสัญญาเก่าที่ผูกพันกับภพภูมิเก่าเป็นพญานาค และต้องการเกิดมาเพื่อสร้างบารมีในภพภูมิที่เป็นมนุษย์ จากคำบอกเล่าจากพระสงฆ์สายปฏิบัติ ท่านกล่าวว่าพญานาคเป็นภพภูมิที่มีอยู่จริง มีถิ่นอาศัยชัดเจน เช่นหนองน้ำ ถ้ำ ยอดเขา หรือแม้กระทั่งวิมานในอากาศ อาณาจักรใหญ่ เช่น แม่น้ำโขง ที่มีการสร้างภพภูมิใต้บาดาล หรือที่คนทั่วไปเรียกว่านครบาดาล นอกจากนั้นแล้วพญานาคทั้งหลายในระดับบริวารยังออกกระจัดกระจายไปสิงสถิตอยู่ตามเทวรูปต่างๆ เพื่อคอยช่วยเหลือมนุษย์ และมีความเชื่อจากสายยานพญานาคบางคนกล่าวว่า นาคที่ถือกำเนิดจากไข่จะดำรงชีวิตในรูปของงูตามสายพันธุ์ และจะจำศีลจนสิ้นอายุไข บ้างกำเนิดในสายพันธุ์งูใหญ่ บ้างกำเนิดในสายพันธุ์งูเล็ก เมื่อสิ้นอายุไข ดวงจิตจะเข้าสู่ภพภูมินาคา นาคที่ถือกำเนิดจากเถ้าไคลจะอุบัติขึ้น และเติบโตในถ้ำลึก หรือถ้ำน้ำ เพื่อบำเพ็ญตบะ และทำหน้าที่ปกป้องรักษาถ้ำ หรือสถานที่ถือกำเนิด จนกว่าจะมีบารมีเพียงพอที่จะละถิ่นเข้าสู่พิภพนาคาเช่นกัน นาคที่ถือกำเนิดจากครรภ์คือดวงจิตที่เข้าสู่การปฏิสนธิ บ้างไปแฝงในร่างมนุษย์ บ้างไปแฝงในร่างสัตว์ใหญ่ เช่นช้าง เพื่อบำเพ็ญเพียร เมื่อละสังขารก็จะกลับเข้าสู่พิภพบาดาลโดยสมบูรณ์ ส่วนพญานาคที่ถือกำเนิดแบบโอปาติกะ จัดอยู่ในประเภทที่มีบุญมาก ก็จะกระจัดกระจายไปตามเทวรูปใหญ่ๆ ต่างๆ ที่มีคนนับถือศรัทธามาก เพื่อปกป้องรักษาพุทธศาสนา และมอบพรให้แก่ผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริง มีคำแนะนำที่เป็นเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งว่า ถ้าคนบูชาด้วยอาหารคาวหวาน ตกแต่งด้วยกิเลสมากเท่าใด นาคบริวารที่ถือศีลบริสุทธิ์จะอยู่มิได้ และจะกลายเป็นนาคชั้นระดับล่างๆ มาสถิตอยู่แทน และอาจให้โทษมากกว่าคุณ ดังนั้นหากต้องการบูชาพญานาคชั้นสูง ควรบูชาด้วยนมธัญพืช และผลไม้มงคล หรืออาหารเจเท่านั้นพรใดที่ผู้ขอปฏิบัติดีด้วยการบำเพ็ญศีลภาวนาก่อนอย่างน้อย สามวัน ศีลห้าหรือศีลแปด เพื่อชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ เพื่อเข้าถึงพญานาคชั้นสูง พรนั้นจะสำเร็จได้โดยพลัน และสิ่งนี้สำคัญที่สุด ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง เรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ